สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมเนกิรกิจ
ค่ะและสุกัสแรกขวัญจิรกุลนะคะ
คุณผู้ชมครับร่างกายของคนเราต้องหนีไม่พ้นครับเรื่องของความเสื่อมที่ปัจจุบันนี้เข้ามาย่างกรายพวกเราใกล้มากขึ้นมากขึ้นในทุกๆทีครับ
ใช่ ใช่ค่ะไม่ต้องเอาใครเลยนะเอาอย่างแรกเลยพอสิบแปดปุ๊บหน้าก็เริ่มเหี่ยวมาแล้ว
ปัญหามันเริ่มต้นตั้งแต่ผิวพรรณเลย สิบแปด ปีหลายๆคนเริ่มจะสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงอย่าคิดว่าอายุ
ค่ะ
สิบแปด ปีคุณจะไม่เจอปัญหาเพราะสิ่งที่คุณจะเจอก้าวแรกเลยคือเรื่องของผิวพรรณเริ่มมีความเสื่อม
สามสิบเนี่ยเขาเป็นปอดและสี่สิบกล้ามเนื้ออ่อนแรงเดี๋ยวเดี๋ยวโทษนะคะจับอุตายแล้ว
ใช่ครับ เหลว
แล้วเริ่มยุ่ยไปแล้ว
ยังไม่ยุ่ย
<laughs> ยังเหรอ
ยุ่ยใช่อายุ ห้าสิบ ปีครับคุณผู้ชมหลายคนเริ่มมีปัญหาเกี่ยวกับโรคไตหาหัวจาม
ตามหาหัวใจ
โรคไตกำลังจะมาเยือนตรงนี้ต้องบอกเลยฮะโรคไตเป็นโรคความเสื่อมที่หลายๆคนจะเจอเพราะเราเริ่มกินเริ่มสะสมตั้งแต่ต้นจนจบมาจนถึงอายุขนาดนี้
อ่ะ ค่ะ จริง ก็กินอาหารรสจัดไงและคือประเทศไทยเราเป็นประเทศเมืองที่ของอร่อยมากอาหารรสจัดกินอะไรส้มตำ
อ่า ครับ ชูรส
โอ้โห
มาเต็ม
ก็ต้องใส่
เกลือ
ก็ต้องมี
มี
และรสจัดจัดเผ็ดจัดเปรี้ยวจัดเค็มจัดคือทุกอย่างเนี่ยมันทำให้บอกว่าไตเนี่ยเป็นตัวกรอง
ครับ อ่า คือครบรส
ครบรสเลย
ปัญหาเหล่านี้มันเกิดขึ้นครับเพราะอายุ เจ็ดสิบ ปีมันเริ่มมีปัญหาที่สมอง
อัลไซเมอ
สมองจำไม่ได้ความเสื่อมมันเริ่มตามมาหลายๆคนที่กำลังชมอยู่ทางบ้านอาจจะเจอปัญหาเอ๊ะทำไมหลงหลงลืมลืมเช้ากินข้าวหรือยังเอ๊ะยังไงอะไร
ร์ ฮะ โอ๊ย พี่
จำไม่ได้
รู้ไหมเอาจริงพี่แน่ๆสุก็จะบอกให้นะว่า
ครับ
เรื่องของบอกว่าอัลไซเมอร์หรือว่าความจำเสื่อมที่หลายๆบ้านนะพ่อจ๋าแม่จ๋าใครเป็นตั้งใจฟังให้ดีๆนะถ้าเกิดว่าคนที่เป็นเอาอย่างนี้ละกันคุณลืมนึกอะไรได้ก็จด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 ไปแต่จะดีกว่าไหมคะถ้าเกิดว่าคุณจำได้
ครับ ครับ อ่า ครับ อ่า
โดยที่ไม่ต้องจดแล้วและคุณจะต้องมีการบำรุงสมองไปเรื่อยๆพี่ว่าแต่นะถ้าเกิดว่าคนเป็นโรคสมองเนี่ยเขาไปหาหมอทีเนี่ยเท่าไหร่
ใช่ครับ อ่า ครับ หมดเงินไปเป็นแสนๆบางคนนี้ก็ไม่หายด้วยนะ
อ๋อ
อาการมันจะเริ่มหนักขึ้นหนักขึ้นแล้วก็ทวีคูณ
โอ้
วันนี้ถือว่าคุณผู้ชมโชคดีมากครับที่ติดตามรับชมรายการเพราะผลิตภัณฑ์ EIGHT BALANCE เราจะปรับสมดุลให้คุณอย่างมีประสิทธิภาพที่สุดเลยถือว่าโชคดี
ถูกต้องค่ะนะคะถ้าเกิดว่าคุณนั้นนะคะได้เจอกับ
ครับ
X Balance บอกเลยนะอู้สาธุกราบเลยนะคือเดี๋ยวเอาก่อนฟังดีๆนะแม่จ๋าพ่อจ๋า
กราบเลยฮะ อ่า
EIGHT BALANCE นี่คือสมุนไพรไทยจีนฟังก่อนว่ามีอะไรบ้าง
ใช่แล้วครับ เออราชาราชินีอัดอยู่ในนี้ในแคปซูลที่คุณผู้ชมจะได้รับชมกันไปเอางี้แม่คุณผู้ชมตอนนี้ผมกับสุกัสพูดอาจจะมองไม่เห็นภาพเราไปดูตัวอย่าง
โอ้ โอ้แน่นอนเลยค่ะอ่ะไปดูกันเลยค่ะว่าคนที่ทาน
เออ
EIGHT BALANCE และเขาชีวิตเป็นอย่างไร
ไปดูเลย